สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวโชคลาภการงานการเงินแล้วก็ความรักแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งในส่วนของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ จริงๆแล้วช่องเราอ่ะจะสะดวกดูในลักษณะของโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะเปิดไพ่ในส่วนของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ตัวเลขและใดๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หากคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกไม่ว่าคุณจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์ดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์คุณก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะนะพยายามดึงดูดสิ่งที่ดีๆไปเพราะคลิปเนี้ยโบแนะนำเนาะมันเป็นการชาร์จแบตให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นการส่งต่อพลังงานดีที่ดีๆอะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆ energy ที่ดีๆก็น้อมรับกันไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้อย่างที่โบบอกว่าในการทำนายดวงชะตาของคุณนะคะชาวราศีสิงห์เราทำนายเป็นภาพรวมเนาะซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็พยายามนะคะโฟกัสข้อความที่ดีๆประโยคที่ดีๆแล้วกันนะคะแล้วก็ในส่วนของการอ่านไพ่อะ โบอาจจะใช้ภาษาที่ไม่ได้สวยงามมากนะคะเป็นการอ่านไพ่ในลักษณะของการ คุยกับเพื่อนนะ <laughs> นะอาจจะมีคำแนะนำหรือว่ามี ประโยคที่ สนทนาในลักษณะของการคุยหรือสื่อสารกับเพื่อนสอดแทรกเข้าไปยังไงก็ ขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีประโยคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่แฮปปี้เนาะก็ลองลองลองเปิดใจนะในการรับฟังในการอ่านไพ่ของช่องนี้ดูนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสามารถกด subscribe ช่องกันไว้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะคะโอเคนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ support ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามในช่องทางใดๆก็ตามนะคะอาจจะเป็น Facebook Fanpage ช่อง TikTok หรือว่าในช่อง YouTube นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้สิ่งที่ดีๆนะคะสะท้อนกับทุกๆท่านนะคะ มากันเลยค่ะนะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ อืมต้องขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเราจะเปิดไพ่ในส่วนของเรื่องราวของโชคลาภการงานการเงินแล้วก็ไปเรื่องที่ความรักเนี่ยเราจะแบ่งทั้งสาม part นะคะแบ่งเป็นสาม part part แรกจะเป็น part ของคนโสด part ที่สองจะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจน part ที่สามค่ะจะเป็น part ของคนมีคู่โอเคนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เรื่องราวของโชคลาภการงานการเงินกันก่อนเลยค่ะนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ โบพูดอะไรผิดบ้างไหมพูดราศีผิดบ้างไหมถ้าพูดราศีผิดนี่ต้องขออภัยนะคะนะแต่เราดูในส่วนของราศีสิงห์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าโบพูดผิดประโยคผิดอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อืมชาวราศีสิงห์ช่วงช่วงก่อนหน้านี้คุณเป็นอย่างไรคะ ก่อนหน้านี้คุณเป็นอย่างไรเอ่ยชาวราศีสิงห์ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่าการงานของคุณนะคะมีการ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะมีคนมาขอความช่วยเหลือมีคนมาขอให้คุณนะคะช่วยพูดช่วยสื่อสารนะคะช่วยดีลกับลูกค้าหรือช่วยดีลกับคนช่วยสื่อสารกับคนแล้วดูเหมือนกับว่าคุณนะคะเป็นคนที่เวลาพูดอะไรมันเด็ดขาดนะเนาะด้วย energy ของชาวราศีสิงห์อยู่แล้วเป็นคนพูดอะไรก็ชัดเจนตรงไปตรงมานะเออออกแนวแบบหวานผ่าซากด้วยซ้ำเนาะแต่ว่า นะคนราศีสิงห์เป็นคนที่มี power ค่ะเป็นคนที่รักความยุติธรรมเวลาทำอะไรก็ตามมักจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักซึ่งตามหน้าไพ่นะคะบอกว่าก่อนหน้านี้คุณพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องใครที่จะมาเอารัดเอาเปรียบคุณคุณไม่ยอมนะคุณพูดตรงนั้นเลยถ้าเกิดว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่างานมีปัญหาหรือใครพยายามทำให้คุณมีปัญหาคุณจะพูดและจะเคลียร์ให้จบณตรงนั้นเลย นะคะการที่คุณสื่อสารในลักษณะนี้มันทำให้คุณดูดูมีอำนาจนะในการในการออก control คนนะคะซึ่งซึ่งมองว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองรักความถูกต้อง ใครที่คิดไม่ดีใครที่พูดไม่ดีกับคุณคุณเก็บหมดเลย <laughs> นะชาวราศีสิงห์นะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าถ้าหน้าไพ่เนี่ยมันมันไปโฟกัสเรื่องของการสื่อสารเรื่องการพูด นะตัดขาดเหมือนคุณตัดขาดเพื่อนหรือตัดขาดใครคนใดคนหนึ่งออกไปจากชีวิตนะช่วงก่อนหน้านี้นะ ทีนี้ขออนุญาตนะคะดูเพิ่มเติมในส่วนของเดือนสี่เอ่อเดือนตุลาคมของชาวราศีสิงห์กันนะคะว่าเอ่อการงานการเงินโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรนะคะขอไพ่สี่ใบค่ะ The Star นะคะ The Star King of Cups นะคะ The World โอเคเพจไหมคะทีเนี้ยในช่วงเดือนสิงหาเอ่อในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีสิงห์นะคะพูดผิดบ่อยมากเลยนะวันนี้นะ สงสัยยังไม่จูน <laughs> เอ่อสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยโบมองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานไพ่คุณได้ The Star ได้ King of Cups แล้วก็ได้ The World ซึ่งมันเป็นไพ่ใบใหญ่นะคะซึ่งความหมายมันก็ค่อนข้างดีเกี่ยวกับเรื่องของการที่เอาตัวเองนะคะไปอยู่ภายนอกนะคะคุณจะเป็นดาวคุณจะเป็นคนที่ ดูโดดเด่นนะคะช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าที่การงานแล้วอะโบว่าถ้าสมมุติว่าคุณนะคะทำงานในที่ที่มันมีแสงนะคะยกตัวอย่างเช่นทำงานออนไลน์หรือแม้แต่ถ้าวันนี้คุณทำงานในส่วนของการที่จะต้องเจอคนนะคะคำว่างานมีแสงเนี่ยคืองานที่อยู่ในกลุ่มที่มีคนเห็นเยอะๆอะค่ะ อาจจะเป็นแบบบางผู้บางคนเนาะอาจจะเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผู้สอนเป็นไลฟ์โค้ชนะคะหรือเป็นคนที่อืมจะต้องดีลกับคนจะต้องสื่อสารกับคนและจะต้องใช้หน้าตาในการทำมาหากินนะโบมองว่าคุณสามารถทำงานในส่วนนี้ได้ดีมากๆและคุณจะเจิดจรัสมากๆเลยค่ะบอกเลยว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นดวงที่คุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานคุณจะมีโอกาสทางการงานใหม่ๆเกิดขึ้นจากคนที่เป็นบุรุษเพศคอย support ถ้าเป็นผู้หญิงก็โชคดีหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายโบก็มองว่าตัวคุณเองอะค่ะอาจจะถูก support จากเพศเดียวกันนะคะทีเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องของ การเงิน ดูเหมือนกับว่ามีมีเงินนะคะเข้ามือมาดีมากๆเลยนะแต่อย่างที่บอกมันเป็นการเข้ามือซ้ายแล้วก็ออกมือขวาแต่ถ้าถามว่ามันมีไหมโชคทางการเงินมีนะคะมีและจะมาในลักษณะของการเสี่ยงโชคด้วยเออแล้วก็พิกัดตัวเลขนำโชคโบให้คุณโฟกัสไปที่เลขอายุของคุณหรือว่า อืมเลขวันที่เกิดเลขอายุเลขที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นตัวคุณในลักษณะของการเกิดนะคะการเกิดการมีการเริ่มต้นนะคะประมาณนี้เลยนะทีนี้ขออนุญาตดูไพ่ผลบทสรุปสักสามใบของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภนะคะดูเหมือนกับว่าช่วงระยะนี้การที่คุณเคยช่วยเหลือใครไปโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะหรือว่าคนรักนะสิ่งที่คุณหมดไปนะคะส่วนใหญ่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะน่าจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวและคนรักแต่ถ้าเกิดว่าคุณเองยังไม่มีคู่ครองนะคะโบมองว่าเรื่องปัญหาทางการเงินเนี่ยน่าจะมาจากคนใกล้ตัว นะคะช่วงระยะนี้คนใกล้ตัวจะทำให้คุณเครียดหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครมีคนมาถ้าเกิดว่ามีคนมาขอโอกาสคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือเขาที่เท่าช่วยเหลือได้นะคะอย่าช่วยเหลือจนตัวเองลำบากโอเคนะคะเพราะดูเหมือนกับว่าจะได้คืนยากเนาะตามนี้เลยค่ะชาวราศีสิงห์ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภการเงินการงานก็จะประมาณนี้นะคะส่วนใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะอยากจะลง detail ลึกๆก็ add ไลน์ ไอ ดี มาอยู่ต่อที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะใครที่รู้สึกว่าเอ้ยคุณโบมันเป็นแบบหน้าไพ่บอกจริงๆเลยอยากได้คำแนะนำแบบเป็นการส่วนตัวก็ทักส่วนตัวมานะคะตรงหรือไม่ตรงยังไงอันนี้ต้องขออภัยนะคะอย่างที่โบบอกว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวมนะอ่ะไปกันต่อที่เรื่องราวของความรักกันเลยค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะความรักเราจะแบ่งเป็นสาม part ด้วยกันนะคะ part แรกจะเป็น part ของคนโสดนะคะ part สองจะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจนและ part ที่สามจะเป็น part ของคนมีคู่นะคะในส่วนของ part ของคนโสดนะคะขออนุญาตเช็ค energy ของคุณนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร คนโสดนะคะคุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ ได้ไพ่สามดาบค่ะและ ว้าว ดูเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะช่วงระยะนี้นะคะจากที่เจอประสบการณ์ชีวิตหรือความรักที่มัน ต้องถอนหายใจบ่อยๆนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะอาจจะบางบางผู้บางคนเนาะอาจจะเคยมีการคบหาดูใจกันยาวๆมาแล้วแล้วก็อยู่ๆก็เฮ้ยเลิกลากันกระทันหันหรือว่ามีเหตุให้ต้องแยกกันหรือมีเรื่องมาทำร้ายจิตใจกันและกันจนตัวคุณต้อง move on ออกมานะคุณยังรู้สึกว่าจำเรื่องราวเหล่านั้นได้แล้วคุณยังไม่ยังไม่สามารถ move on จากโหมดนั้นได้จริงๆบางผู้บางคนเลิกกันก็ดีห่างกันมาแล้วก็ดีหรือออกไปจากชีวิตกันนานเป็นปีๆแล้วแต่เรื่องราวในอดีตยังคงย้อนกลับมาในหัวคุณในช่วงนี้ มีโอกาสดีๆเข้ามาแต่คุณไม่คิดจะคว้าไว้ไม่คิดจะรับไว้นะคะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่คุณรู้สึกว่าตอนนี้ขออยู่คนเดียวก่อน คุณเองเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแล้วคุณมั่นใจว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยและใดๆแล้วดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับโหมดคนโสดโบมองว่าตัวคุณเองจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลักโบมองว่าคุณจะพยายามหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองแล้วไปโฟกัสที่ครอบครัวเป็นหลักเรื่องความรักพักไว้ก่อนนะแต่ถ้าถามว่าตัวคุณเองอ่ะมีแรงดึงดูดกับใครไหมมีคุณฮอตค่ะคุณเป็นเหมือนควีนไม้เท้านะคุณมีทั้ง sex appeal มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและก็เพศเดียวกันใดๆแล้วณวันนี้ถ้าสมมติคุณมาเจอหน้าไพ่ชุดเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้จะมีใครเข้ามาไหมช่วงเดือนตุลาคมนะคะชาวราศีสิงห์นะขอไพ่สี่ใบค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ The Fool The Judgment นะคะถามว่ามีใครเข้ามาไหมมีไปในลักษณะเพื่อนนะคะเขายังไม่ได้จริงจังยังไม่ได้อะไร เนาะดูเหมือนเขามาแอบส่องแอบมองคุณหนักมากๆเลยนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักความชัดเจนรักความยุติธรรมและใดๆแล้วดูเหมือนกับว่าจะเป็นคนที่อยู่ในอาชีพราชการนะประกอบอาชีพที่มีความมั่นคงในชีวิตพอสมควรนะคะทำงานราชการทำงานที่มีแสงมีคนรู้จักเยอะและใดๆแล้วดูเหมือนกับว่าเขาเป็นเพื่อนคุณนะเขามาในโหมดของการเป็นเพื่อนคุณมากกว่าและถ้าถามว่าตอนนี้จะยังโสดอยู่ไหมก็ยังโสดต่อไปเพราะว่าตัวคุณเองอะกับตัวคนคนนี้ มองว่าน่าจะพัฒนากันในลักษณะของการพึ่งทำความรู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนบางผู้บางคนไปเที่ยวแล้วไปเจอกันบางผู้บางคนแบบเออไปสถานที่อโคจรมืดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอกันแล้วมี connection เออมีมี connect กันมาขอขอไลน์ขอ ไอ ดี อะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วใดๆแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เกิดในราศีธนูราศีมังกรนะคะราศีธนูราศีมังกรราศีกันราศีตุลค่ะนะลองดูว่ามีคนในลักษณะนี้เข้ามาไหมคนคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่อายุเท่าคุณนะถ้าไม่อายุเท่าคุณก็คือจะแก่กว่าคุณเลยอะค่ะนะลองดูนะคะแล้วที่สำคัญเลยต้องขออนุญาตบอกชาวราศีสิงห์นิดนึงนะช่วงนี้ราศีสิงห์อะ ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวหนักมากเวลาทำอะไรอะเนาะก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณได้ไปเที่ยวไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนน่ะโบมองว่าโอกาสที่คุณจะไปเจอคนคนนี้มีสูงมากออกมาเอาตัวเองออกมาจากครอบครัวเนาะเอาตัวเองออกมาจากบ้านเอาดึงตัวเองออกจากความเป็น introvert นิดหนึ่งนะ <laughs> นะชาวราศีสิงห์นะก็ตามนี้เลยนะคะนะคนคนนี้ดูเหมือนกับว่าน่าจะมาในลักษณะของเพื่อนอย่างที่โบบอกนะคะตามนี้เลยเนาะก็ ขออนุญาตเปิดไพ่แนนเอ่อเปิดไพ่บทสรุปนิดนึงนะคะขออภัยจริงๆเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยนะ โบอัดคลิปช่วงเช้ามันก็จะมีเสียงแบบรบกวนบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะเช้ามาก็ฝนตกแล้วซึ่งฝนตกหนักมากเลยนะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็รถมอเตอร์ไซค์ก็แว้นแว้นไป <laughs> หรือแบบเดี๋ยวรถขายปลาก็ขายปลา เออ เดี๋ยวรถขายขนมก็ขายขนมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ แต่ว่า energy ยังดีอยู่ <laughs> นะอ่ะขอให้บทสรุปของคนโสดนะคะ คนโสดนะคะอ่ะตามนี้เลยเนาะ ดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาจะมาในลักษณะของกัลยาณมิตรจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นคู่คุณจริงๆอ่ะ คุณเหมาะกับการที่จะอยู่กับคนไกลมากกว่า เพราะช่วงนี้คุณออกแนวอินดี้นะ คู่คุณ confirm ว่าเป็นคนไกลแล้วเดินทางเจอกัน โอเคนะ คนโสดนะชาวราศีสิงห์นะคะ ตามนี้เนาะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าคุณโบเหงาเหลือเกินอยากได้แล้ว อยากได้อยากเจออยากโดนนะ อยากรู้ว่าคนนี้ใช่ไหมคนนั้นใช่หรือเปล่า แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาคุยเป็นการส่วนตัวได้นะคะ มาสอบถามคิวเพิ่มเติมได้นะจ๊ะนะ ไปกันต่อที่เรื่องราวของคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยของชาวราศีสิงห์กันดีกว่าค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คนคุยไม่ชัดเจนของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณเป็นอย่างไร คุณเป็นไนท์เหรียญนะคะ ว้าว คนคุยไม่ชัดเจน คุณเป็นไนท์เหรียญ คุณเป็น The Emperor คุณได้ The Moon ค่ะ แล้วก็ ว้าว The Empress กับ The Emperor เอางี้ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ โบต้องบอกแบบนี้ ความมีอีโก้ของคุณสูงมากนะสิงห์นะ ใครเข้ามาหาคุณตอนนี้หรือคุณคุยกับใคร คุณดีลกับใครนะตอนนี้ คุณเองไม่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 ซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณพร้อมอะใครจะเข้ามาก็ได้นะตอนเนี้ย ขอให้เป็นคนที่มีมาตรฐานที่ฉันกำหนดไว้ก็พอ มาตรฐานคุณสูงมากเลยค่ะสิงห์นะ แล้วตอนนี้เหมือนคุยคุยอยู่กับคนที่มาตรฐานอาจจะไม่ได้สูงเท่าคุณก็ได้ คุณก็เลยมีความรู้สึกสับสนว่า เฮ้ยตกลงฉันจะไปต่อดีไหม หรือว่าฉันจะ stop ไปก่อน หรือว่าฉันจะโฮคนคนนี้ไว้ก่อน หรือว่าฉันจะ พักสถานะไว้ก่อน เออ ดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่อยาก ยังไม่รีบทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่ถึงมาตรฐานของคุณ นะ คุณเป็นน่าจะเป็นการแบบคุยๆดูๆไปนะ หลายๆคนนะ เพราะว่ามันมีการตัดสินใจด้วยอ่ะ มันดูเหมือนกับว่าคุณไม่ได้คุยแค่คนเดียวอ่ะ ใช่ไหมราศีสิงห์คอมเมนต์มาบอกโบหน่อยนะ <laughs> คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อย ขออนุญาตดู energy ของคนที่คุณคุยอยู่หน่อยค่ะ นะ ว่าเป็นใครบ้าง เอาจริงๆนะ คนคนนี้เขามองว่าคุณคือโชคชะตา คุณคือบุญนำพา คุณคือ คนคนนี้ดูเป็นพ่อพระ ดูเป็นคนแบบ ไพ่เจ็ดเหรียญ เขาลงทุนในความสัมพันธ์นะ เขาอยากเข้ามาหาคุณมากเลยนะ อ่า บางผู้บางคนเนี่ย บางคนอายุเท่ากันเนาะ บางคนก็อายุแก่กว่านะ เขานะ หมายถึงเขาน่าจะแก่กว่าคุณ แล้วถ้าถามว่าหน้าที่การงานการเงินของเขาอะอยู่ในเวลไหน ดูเหมือนจะ น้อยกว่าคุณ คุณน่าจะเวลสูงกว่า เขาน่าจะเวล ไม่ถึงคุณ อืม คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นถึง The Emperor ถึง The Empress อ่ะ คุณก็เลยมีความแบบสับสนเบาๆว่าเอ้ยตกลงฉันจะคุยกับคนนี้ไปต่อไหมพัฒนาต่อไหมหรือว่าจะอะไรยังไงหยุดไว้ก่อนหรือว่าจะไปเปิด choice ดี แต่ใดๆแล้วโบเห็น energy ของคุณเปิด choice แต่ตัวเขาเองอ่ะเขาคิดแค่ว่า คุณเลือกคนดี แต่คุณเนี่ยในความคิดของคุณคือ คนดีมันกินไม่ได้ปะวะ เออ คนดีมันกินไม่ได้ปะวะเนี่ยสิงห์ไม่มีความคิดแบบเนี้ยเออสิงห์มีความคิดแบบนี้ ทีเนี้ยคนคนเนี้ยที่เขาเข้ามาเนี่ยเขา เขาดีนะเขาเป็นคนดีในระดับหนึ่งเขาเป็นคนที่เข้ามาสอนอะไรในชีวิตคุณด้วยนะ เขาดูเหมือนกับว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ติดอยู่ที่คุณแล้วแหละคุณสับสนโบว่าบางผู้บางคนบอกความในใจกับคุณไปแล้วว่าเขาต้องการอะไรแต่ตัวคุณเองอะอย่างที่โบบอกว่ามาตรฐานสูงก็เลยยังไม่ได้รับรักเข้าไปสิงห์คุณ คุณจะไปหักหักอกเขาหรือเปล่า <laughs> นะนะสิงห์นะอ่ะขอดูบทสรุปหน่อยค่ะนะสิงห์นะ อ่ะ เมื่อกี้โบบอกหรือยังว่าคุณดิวอยู่กับใครยังเนาะคุณดิวอยู่กับคุณน่าจะดิวอยู่กับคนที่เกิดราศีพฤษภค่ะราศีสิงห์ด้วยกันแล้วก็ราศีกันรวมทั้ง เอ่อพฤษภ มังกรกันเนาะพฤษภมังกรกันมิถุนตุลกุมแล้วก็สิงห์ด้วยกันอืมประมาณนี้นะคะอืมเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลย energy รักสามเศร้า third party มา คุณเอาจริงๆนะดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยยังยังมีความแบบเปิด choice เบาๆรู้สึกดีแหละรู้สึกดีกับเขารู้สึกรักกับเขาแต่ว่าแค่มีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันหาได้ดีกว่านี้หรือเปล่าวะอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าฝั่งเขาอะโบมองว่าเขาอะมีความจริงใจให้กับคุณนะต่อให้วันนี้เขารู้ว่าคุณมีใครในความสัมพันธ์หรือว่า เอ่อ เขาจะต้องเอาชนะใครเขาจะต้องสู้กับใครเขาจะพยายามสู้เพื่อให้ได้คุณมานะคะเดือนตุลาคมนี้นะคะชาวราศีสิงห์ นะคนสถานะไม่ชัดเจนว่าทำไม energy คน คุณดูมีแบบ คุณดูพราวเนาะสิงห์เนาะเออนะเดือนตุลาคมนี้คุณดูพราวนะนะอ่ะไปกันต่อดีกว่าค่ะที่เรื่องราวความรักของคนที่มีคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์ค่ะคนมีคู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ คนมีคู่ค่ะดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยค่ะชาวราศีสิงห์นะคะได้ไพ่เพชรถ้วยนะคะ อืม คนมีคู่สถานะของคุณหรือตัวคุณเองช่วงระยะนี้โบรู้สึกว่าคุณพยายามเอาตัวเองออกมาจากโหมดของความไม่สบายใจพยายามนิ่งและเงียบให้ได้มากที่สุดพยายามไม่อยาก action อะไรเยอะเพราะมีความรู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าเหมือนมีคำพูดอะไรจากคนที่คุณรักทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยฉันฉันพยายามแล้วนะฉันฉันโอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วนะแต่ทำไมเหมือนมีการแบบให้และรับที่ไม่เท่ากันเหมือนคุณให้เขามากกว่าเขาแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยจังเลยทำไมแบบตอบแทนกันมาแบบนี้ เอ่อทีนี้โบเห็นถึงสถานการณ์ของคนที่พยายามนะคะควบคุมตัวเองเนาะพยายาม control ความรู้สึกตัวเองไม่ให้แบบทุกข์จนเกินไปรู้สึกจนเกินไปพยายามเข้าใจพยายามนิ่งและเงียบกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ขอดูนะคะความเป็นเขาหน่อยว่าเขาคือใครคะคนมีคู่คนเป็นคู่ของคุณค่ะ ฝนตกอีกแล้วเสียงดังมากๆเลยตอนนี้ เนี่ยฝนตกอีกแล้วสิง คนเป็นคู่ของคุณดูเหมือนกับว่าตัวเขาก็ทำงานในความสัมพันธ์หนักเหมือนกันนะ โอเคไพ่ The Lovers คือเขาน่าจะเกิดในราศีมิถุนค่ะเมษสิงห์ธนูเหมือนกันเนาะเมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมเห็น energy ของคนที่เกิดราศีกันด้วยเหมือนกับว่าเขาก็รักคุณนะแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าการที่เราจะรักกันเฉยๆอ่ะมัน มันไม่ได้ไงมันต้องเข้าใจกัน และตัวเขาเองรู้สึกช่วงนี้เขาเหนื่อย อาจจะมีปัญหาอะไรบางประการมันสะสมมาคุณอาจจะนิ่งจนเขารู้สึกหงุดหงิดก็ได้นะในช่วงเดือนตุลาคมคุณนิ่งจนเขารู้สึกหงุดหงิดเขารักคุณมากนะคะเขารักคุณมากแต่ใช้ใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจแต่ตัวคุณเองอะใช้หัวใจมากกว่าเหตุผล ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าอยากจะนิ่งอยากจะเงียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ฝั่งเขามีความรู้สึกว่านิ่งทำไมนิ่งแล้วยิ่งหงุดหงิดรู้ไหมอะไรประมาณเนี้ยส่วนตัวคุณเนี่ยโบมองว่าความรักในครั้งนี้ขอแบบขอไม่ทำอะไรแล้วนะเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะบางผู้บางคนเหนื่อยกับงานก็พอทนมันเหนื่อยกับคนอีกโอ้ไม่ไหว นะดูเหนื่อยๆค่ะเห็นเหนื่อยๆทั้งคู่เลยเห็นความเหนื่อยทั้งคู่เลยต่างคนต่างแบกต่างคนต่างแบบ เอ่อเหมือนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณไม่เข้าใจกันค่ะนะชาวราศีสิงห์นะแต่โบมองว่าถ้าถามว่ารักกันไหมรักกันดียังรักกันดีอยู่ยังเป็นความรักอยู่แต่เหมือนคุณนะไม่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละเอาเรื่องงานมาทำให้ความรักเสียหาย เอาเรื่องงานมาลงกับคนรัก อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้ นะคะชาวราศีสิงห์ไพ่มันบอกประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราดูเป็น guideline เนาะประโยคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่โอเคเลยหรือว่าประโยคไหนที่เราเราสอดแทรกคำแนะนำไปอ่ะให้คุณเป็นเป็น guideline เนาะแล้วก็ไปปรับใช้เอาให้เพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นโอเคนะคะทีนี้ขออนุญาตดูบทสรุปหน่อยค่ะ ขออนุญาตดูบทสรุปหน่อยค่ะ บทสรุปนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจกันดีนะคะ บางผู้บางคนนะคะ น่าจะเกิดจากระยะทาง ปัญหาที่มันเกิดมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะระยะทางก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าระยะทางมาทำให้มีปัญหาในการสื่อสารกับคุณก็ได้ บางคนงานยุ่งเกินไปเลยไม่ได้มาเจอกัน บางคนแบบมีปัญหาเรื่องการสื่อสารแล้วแบบว่าไกลกันก็พอแรงแล้วยังไม่ค่อยคุยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ลองศึกศึกษาใจกันใหม่อีกรอบนึง ลองไปจีบกันใหม่อีกรอบนึงเผื่ออะไรจะดีขึ้นเนาะ ไปกันค่ะชาวราศีสิงห์เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าวันนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ให้คุณได้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ มาเช็คดูว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นจะเคลียร์จบเมื่อไหร่ แล้วคุณกับเขาจะต้องทำอย่างไร หรือแม้แต่ลองมาดูว่าคุณเองกับเขาอะค่ะ เป็นคู่กันในลักษณะไหนเนาะ สามารถมาคุยได้มาดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการงานการเงินหรือว่าโชคลาภนะคะ นะ เรามาดูไพ่แนะนำสี่ใบค่ะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์ค่ะ โอเคค่ะ ไพ่บอกว่า ตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะ น่าจะ มีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้บอกกับคนที่อยู่ในชีวิตนะ แล้วก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้คนเดียวโบมองว่าตัวคุณเองช่วงนี้อาจจะโฟกัสที่ตัวเองหนักมาก จนลืมให้ความสำคัญกับคนรอบตัว เพราะฉะนั้นคนรอบตัวถ้าเกิดว่าเขาพยายามเข้าหาคุณนะคะ คุณก็พยายามเปิดใจที่จะรับฟังเขาด้วยนะคะ มองเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจะได้เข้าร่วมงานมงคลหรือสิ่งที่เป็นมงคลในช่วงระยะนี้นะ ก็เปิดใจให้ตัวเองได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ พยายามพูด อะไรก็ตาม ใช้สมองก่อนพูด คิดก่อนพูดนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เลขนำโชคของคุณคือเลขเก้า เลขสี่ และเลขหนึ่งค่ะ เก้า สี่ หนึ่ง ค่ะ ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีค่ะ ดวงดีดวงเปิดนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ